โอเคค่ะยกมือสูงสูงเลยนะคะน้ำชา
แค่สักครั้ง ถึงแม้ว่ามันดูเสี
ท่านคะต่อไปค่ะ
ยง
ท่านคะอันนี้คืออะไรคะ
ที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย
ท่านผอ. กัลยาคะคืออะไรคะ โอวัลตินภูเขาไฟค่ะนึกถึงตอนเด็กๆไหมคะ
แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ
ใครชอบทานโอวัลตินบ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ ไม่มีใครทานเลยเหรอคะชอบไหมคะโอวัลติน
ขอเชื่อในความรักสักหน่อย
ท่านคะถัดไปค่ะน้ำเปล่าค่ะใครชอบดื่มน้ำเปล่าบ้างคะ
แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ
นอกเหนือจากนี้ไม่มีให้ท่านเลือกนะคะ เรามีให้ท่านเลือกเพียงแค่4น้ำ ท่านต้องตัดสินใจแล้วในเช้านี้ว่าท่านจะชอบอะไร ท่านอดิศรชอบดื่มน้ำอะไรคะ น้ำเปล่านะคะ โอเคค่ะ ท่านผอ.มาจากยะลา ท่านศึกษามาจากยะลา ท่านชอบน้ำอะไร
น้ำผลไม้ค่ะ
ผลไม้นะคะ ท่านคะเหตุผลที่ท่านชอบน้ำผลไม้
ได้แค่ปลอ
สุขภาพครับ
บ
เรื่องสุขภาพการดูแล
เธอมีฉันไว้แค่ปลอ
แล้วก็ มันหลากหลาย สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลายชนิดค่ะ
บ เข้าใจเธอ
ท่านอดิศรทำไมถึงชอบดื่มน้ำเปล่าล่ะคะ
ตอนที่เขาไม่เข้าใจ โกรธกันมาหรือเปล่าไม่ดีไม่เอาไหน
น้ำเปล่าเราดื่มแล้วทำให้ร่างกายเราสดชื่นครับก็
อยากให้เธอสองคน
ต้องดื่มทุกวันครับอย่างน้อยวันละ2 ลิตรนะครับ
ได้กลับมารักกัน
เมื่อสักครู่ใครชอบดื่มน้ำผลไม้คะ
อย่างเดิ ม
ทางนี้นะคะ ไม่รู้ไมค์สัญญาณไมค์ถึงหรือเปล่า ทำไมถึงชอบดื่มน้ำผลไม้คะ
พูดแล้วเจ็บ แต่ก็คงต้องยอมเจ็บ
ดื่มแล้วสดชื่นค่ะ
ฝืนใจบ
ดื่มแล้วสดชื่นค่ะ
อกว่าเขายังรักเธอ
พี่กบศึกษานครปฐมพี่ชอบดื่มน้ำอะไร
บอกไปแล้วก็สั่น
ค่ะเนี่ยน้ำเปล่าน้ำอุ่นค่ะ
อีกใจก็สั่น ไหน
ค่ะ
เธอคงไม่เข้าใจ
มีใครชอบทานโอวัลตินภูเขาไฟบ้าง
ไม่มีวันรู้เลย
มีไหมคะ ธกิจชอบกินโอวัลตินภูเขาไฟไหมคะ ชอบดื่มอ๋อเหรอคะ ไม่โอเค
มันมี
ในพี่นพพรชอบดื่มโอวัลตินภูเขาไฟไหมคะ
หัวใจ สั
พี่ช่วยช่อบหน่อยเถอะค่ะ
นๆจากข้างใน
โอเคค่ะ
ที่ต้องเป็นที่ปรึกษา
นะคะ น้องๆจะได้มีหลากหลายนะคะ
แก้ปัญหา
โอเคค่ะ
เมื่อเธอรักใคร
ท่านคะใครที่ชอบดื่มน้ำผลไม้ขอมือสูงๆอีกครั้งหนึ่ง
เธอเพียงไว้ใจ
เราไม่มีเลสไนใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่คือการทายนิสัยของท่านจากการดื่มใครที่ชอบดื่มน้ำผลไม้ยกมือขึ้นสูงๆค่ะ
โดยไม่เคยจะสนใจ ว่าคนเป็นที่ปรึกษา เกิดปัญหา
ท่านคะ ท่านเหมาะกับการเป็นนักวิชาการค่ะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่รักสุขภาพ
ไม่มีสิทธิ์
แล้วท่านก็ใส่ใจในตนเองนะคะ
แต่ก็รู้ว่ามันผิด
แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านเป็นคนละเมียดละไมค่ะ
เพราะไม่นา
ที่ท่านจะเลือกเอาผลไม้เลือกเอาสิ่งดีๆเข้ากับตัวเองค่ะท่านคะ
น เธอกับเขาคงเข้าใจ
ท่านคะใครที่ชอบดื่มน้ำชาเมื่อสักครู่นี้
ได้แต่ยิ้มให้เธอ ยินดีให้เธอแต่ว่าในหัวใจ
ค่ะ ท่านคะ ท่านเหมาะกับการเป็นผู้บริหารที่
ต้องพูดไปร้องไป เธอคงไม่รู้
เวลาลูกน้องมองหน้าท่านแล้วลูกน้องต้องก้มหน้าค่ะ
มันมีหัวใจ
เพราะท่านจะมีความรู้สึกที่เย็นชาใส่ให้กับลูกน้องนะคะ
สั่ นๆจากข้างใน
ท่านคะ ท่านเหมาะกับการที่ท่านจะไปควบคุมการเงินอย่างเคร่งครัดในสำนักงานของท่านค่ะ
ที่ต้องเป็นที่ปรึกษา แก้ปัญหา เมื่อเธอรักใคร
คนเหล่านี้จะเป็นคนที่อยู่กับตรวจสอบภายในและกลุ่มกฎหมายได้ดีค่ะท่าน
เธอเพียงไว้ใจ
นะคะ
โดยไม่เคยจะสนใจ
ท่านคะใครชอบกินโอวัลตินภูเขาไฟบ้าง
ว่าคนเป็นที่ปรึกษา
เมื่อสักครู่พี่นพพรนะคะ
เกิด
น่ารักมากเลยค่ะพี่นพพรค่ะ ที่ทำให้ในห้องนี้
ว่ารักเธอ
เราสามารถทายนิสัยได้ พี่เป็นคนที่สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมได้ดีค่ะ พี่เป็นคนที่อยู่กับคนอื่นได้อย่างเหมาะสมที่สุดค่ะ เพราะว่าในโอวัลตินภูเขาไฟเนี่ยมีส่วนผสมของนม ส่วนผสมของน้ำตาล แล้วก็โอวัลติน mix and match ค่ะ พี่จะเป็นคนที่ mix and match ได้ดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบกินอย่างนี้ สุดท้ายค่ะ ใครชอบดื่มน้ำเปล่า ท่านอดิศรชอบดื่มน้ำเปล่า พี่ศึกษาพี่กบชอบดื่มน้ำเปล่า มีใครชอบดื่มน้ำเปล่าอีกคะยกมือขึ้นค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ท่านเป็นคนที่เหมาะกับการเป็นผู้นำอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าท่านใสมากเลยนะคะ ท่านใสมากเลยค่ะ แต่ส่วนไหนที่ใสไม่ทราบนะคะ ท่านเป็นคนที่ใสค่ะ ท่านเป็นคนที่เอ็กซ์เพรสในการทำงาน ท่านสามารถที่จะรับทุกเรื่องเข้ามาในสมองของท่านได้ เพราะตอนนี้สมองของท่านยังมีที่รับอยู่ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับเช้านี้ในเรื่องของการทำนิสัย ท่านคะต่อไปค่ะเป็นผลไม้ ให้ท่านดูผลไม้ต่อไปนี้ 1 ชื่อผลไม้อะไรคะ ทุเรียนเก่งจังเลย 2 ค่ะ ผลไม้อะไรคะ สับปะรดนะคะ 3 ค่ะท่านคะ อะไรคะท่านรู้จักไหมคะเนี่ยโบราณหน่อยหนึ่ง แฮวท่านบอกแฮวท่านคะอันนี้คือลูกเหม็นค่ะ รู้จักไหมคะลูกเหม็นนะคะ รู้จักไหมคะที่เขาไล่แมลงสาบตอนสมัยเราเด็กๆที่แม่จะซื้อมา5 บาท 10 บาทแล้วก็ใส่ในตู้เสื้อผ้า น่าจะมีกลิ่นที่สคบสด้วยเพราะเราเข้าห้องน้ำเราได้กลิ่นอยู่นะคะท่านคะรูปสุดท้ายค่ะลูกอะไรคะ ภาพอะไรคะ ท่านคะท่านเลือกหนึ่งรูปสำหรับการตอบคำถามค่ะเอาสิ่งที่ท่านเลือกหนึ่งรูปแล้วท่านเก็บไว้ในใจว่าทำไมท่านถึงเลือกรูปนั้นนะคะ อันแรกเลยค่ะทวนอีกรอบหนึ่ง อะไรคะ ทุเรียนที่สองค่ะ สับปะรดค่ะรูปที่สามค่ะ ลูกเหม็นรูปที่สี่ค่ะ ลูกนิมิตท่านคะท่านเลือกรูปอะไรคะ
ลูกนิมิตครับ
ทำไมล่ะคะ เพื่อนเชียร์ตอบแทนให้เพราะอะไรคะ
<laughs> เพราะว่า ลูกนิมิตเนี่ยนะครับ จะใช้ฝังใน เวลาที่มีสร้างอุโบสถครับแล้วก็จะไปทำบุญฮะไปปิดทองฝังลูกนิมิตครับ
ท่านสายบุญว่างั้นเถอะ ธรรมะธรรมโมท่านคะท่านเลือกรูปอะไรคะ
ลูกนิมิตเหมือนกันครับ เพราะว่าชอบทำบุญครับ
อ๋อ ทำบุญกับใครคะท่าน พระสงฆ์นะคะ ท่านคะ
จะเลือกทุเรียนนะคะเพราะว่าเป็นผลไม้ที่เราชอบแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะถามว่าอะไรด้วยก็เลยเลือกสิ่งที่เราชอบไว้ก่อนค่ะ
โอเคขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ พี่นพพรอีกละค่ะ วันนี้พี่น่าจะเป็นที่รักของเราพี่เลือกรูปอะไรคะ
อ่า ทุเรียนเหมือนกันครับ ก็เป็นผลไม้ที่ชอบอยู่แล้วครับ
ใครเลือกรูปทุเรียนบ้างยกมือขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครเลือกรูปสับปะรดค่ะ มาพอดีเลยค่ะทำไม
มันเปรี้ยวมันหวานสลับกันครับ
ชอบหลายรสชาติว่างั้นเถอะ ใครเลือกเข้ากับบุคลิกเพื่อนบอกเข้ากับบุคลิกใครเลือกลูกเหม็นคะยกมือค่ะ ไหนคะเลือกลูกเหม็นล่ะคะ ทำไมเลือกลูกเหม็นล่ะคะ
จริงๆไม่ได้เลือกนะครับเพื่อนเลือกให้ <laughs> ก็
น่าสงสารมากเลยค่ะเพื่อนลูกให้นะคะเป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ
ถ้าพูดถึงถ้าจะต้องเลือกก็คือเลือกที่ประโยชน์ของตัวลูกเหม็นนั่นแหละครับนำไปใช้ประโยชน์ครับผม
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะท่านคะอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะใครเลือกทุเรียนยกมือสูงๆค่ะท่านคะ ขอบคุณค่ะ ท่านคะท่านต้องยกมือนะคะ ถ้าท่านไม่ยกไม่ได้เพราะว่าภาพเขาจับเราอยู่ท่านคะใครเลือกสับปะรดยกมือค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะใครเลือกลูกเหม็นยกมือค่ะ โอเคค่ะใครเลือกลูกนิมิตยกมือค่ะ โหใส่บุญเยอะนะคะห้องนี้เมื่อคืนไปทำบุญที่ไหนกันคะเนี่ย มีหน้าวิทยากรพี่เลี้ยงได้คะแนนเพียบเลยท่านคะคำถามมีอยู่ว่า ฟังดีๆนะคะ ท่านจะเลือกอมลูกอะไรคะ ท่านคะทำไมท่านถึงเลือกลูกนิมิตทั้งที่ท่านยังไม่ได้ยินคำถามนั่นเป็นเพราะว่าประสบการณ์เดิมของเรา ตอนเช้าตุลาการศาลปกครองเราท่านมาพร้อมกับคดีต่างๆนะคะคดีต่างๆมากมายเลยในวงการการศึกษาเราซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นเยอะขนาดนั้น เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องพวกเราก็สร้างเรื่องจนได้เรื่อง นะคะทุกเรื่องมันจะถาโถมเข้ามาหาเราเพราะว่าเราคือพื้นฐานของประเทศการศึกษาคือพื้นฐานของประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและละเมียดละไม การที่เราตัดสินสิ่งต่างๆบนการขาดข้อมูลพื้นฐานนั้นจึงเป็นสิ่งที่ล่อแหลมสำหรับการเป็นผู้บริหารอย่างยิ่ง การเป็นผู้บริหารนั้นควรที่จะอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลและสิ่งที่เป็นแฟกต์ทั้งหมดนะคะคำถามใดๆที่เกิดขึ้นถ้ายังไม่มีข้อมูลถ้ายังไม่มีข้อมูลในเพียงพอกับการตัดสินใจอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นแล้วนอกจากมีข้อมูลมีแฟกต์แล้วสิ่งที่ตามมาคือต้องย้อนไปดูกฎหมายข้อกฎหมายต่างๆในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารข้อกฎหมายต่างๆไม่ได้เพียงแต่เฉพาะกฎหมายของการทางการปกครองเท่านั้นแต่รวมหมายถึงกฎหมายที่เป็นกฎหมายอาญาแผ่นดินกฎหมายของประเทศนี้ด้วยแล้วสิ่งที่สำคัญคือดำเนินการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่พวกเราจะต้องมุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพของการศึกษา ท่านคะยังมีอีก3ประโยคจริงๆแล้วเวลามีน้อยมากนะคะยังมีอีก3ประโยคที่จะฝากท่านไว้สำหรับใน part ที่2ของเมื่อวานนี้กับใน part สุดท้ายในเรื่องของ ICT 3ประโยคที่ควรพูดกันทุกวันอยากให้ท่านพูดใน3ประโยคนี้เชิญต่อไปเลยค่ะ นะคะอยากให้ท่านพูด3ประโยคนี้ในทุกๆวันประโยคแรกค่ะท่านคะ เราทำได้ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเราต้องพูดอย่างนี้ทุกวันว่าเราทำได้ประโยคที่2คืออย่ากังวลให้มากนัก ประโยคที่3คือทำให้เต็มที่เต็มกำลังทำไมถึงบอกว่าเราทำได้เพราะว่าสถานการณ์ของโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะคะวิทยากรบอกว่า ICT มีผลกับการขับเคลื่อนกับชีวิตประจำวันเมื่อ10ปีที่แล้วแค่เรามีโทรศัพท์ใช้พูดกันก็ดีแล้วเราก็ดีใจแล้วที่ได้ยินเสียงปลายทางพอมา10ปีนี้โทรศัพท์อย่างเดียวเสียงอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้วแต่เราสามารถที่จะเห็นหน้าซึ่งกันและกันได้แม้ว่าเราจะอยู่กันคนละขั้วโลก เมื่อ10ปีที่แล้ววิทยาการยังไม่ทันสมัยเช่นนี้การศึกษาของเราจะอยู่เพียงแค่ในตำราเท่านั้นแต่ในปัจจุบันนี้เด็กสามารถที่จะเรียนทางออนไลน์ได้อย่าง smart แล้วก็อย่างที่ มีสมรรถนะด้วยนะคะแล้วก็ทำให้พวกเรานั้นในสิ่งที่ท่านจะเห็นว่าในสิ่งที่ผ่านมานั้นเราสามารถทำได้แล้วเราสามารถที่จะกำหนดอนาคตของเราเองได้เพราะฉะนั้นทุกๆวันให้ท่านพูดคำว่าเราทำได้นะคะทุกปัญหาที่เราชอบบอกว่าทุกปัญหามีทางแก้ไขนั่นเป็นสิ่งที่เราควรที่จะหาช่องทางในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาทางการศึกษาที่ถาโถมเข้ามาลงสู่พวกเรานั้นนะคะอย่ากังวลให้มากนัก บางคนเกิดอาการแพนิคค่ะ พี่ๆน้องๆกลุ่ม4บอกว่าพอมีคนป่วยขึ้นมา1คนก็รู้สึกว่าจะมีอาการเช่นนั้นเช่นเดียวกัน คนอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ เราเป็นผู้บริหารเรื่องทุกเรื่องจะเข้ามาที่ตัวของเราเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเราคือศูนย์กลางของอำนาจค่ะ พอเป็นศูนย์กลางของอำนาจปุ๊บทุกๆเรื่องก็วิ่งมาหาเราเอง โดยที่บางเรื่องเรานั้นก็ไม่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องกำจัดตัวเรากำจัดความกังวลให้ออกจากตัวเรา พยายามตั้งมั่น พยายามตั้งสติ อย่ากังวล นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ในฐานะที่เป็นผู้บริหาร สุดท้ายคือทำให้เต็มที่เต็มกำลัง ทุกๆคนมองเราอยู่อย่างที่บอกนะคะ เราคือผู้นำทางการศึกษา เพราะฉะนั้นทุก ทุกคนนะคะเขามองเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราเองต้องทำทุกอย่างให้เป็นแบบอย่างทำให้เต็มที่ให้เต็มสภาพ แล้วผู้ร่วมงานของเราเขาก็จะเป็นเฉกเช่นเดียวกับเรา สุดท้ายค่ะท่านคะ ฝากพฤติกรรมของบุคคล 24 ประเภทในองค์กร ไม่รู้ว่าท่านมีหรือไม่ในองค์กรของท่าน แต่ฝากเอาไว้ แล้วเราคิดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่พึงประสงค์หรือไม่ให้ท่านพิจารณาเอาเอง นั่งไม่ติดเก้าอี้ ออกท้องที่เป็นประจำ งานไม่ทำเอาแต่คุย ทำหน้ามุ่ยตลอดวัน ฟันเพื่อนร่วมงาน หย่อนยานเป็นพ่อพระ เอาชนะคะคานชอบซุกงานตลอด บ่นออดจู้จี้ หลีกหนีผู้คน สนใจแต่ชอบ ไม่ชอบแบ่งงาน ตัวการแบ่งพวก งานลวกปล่อยปละ คอยจังหวะคอร์รัปชัน ประพฤติพาลจอมกะล่อน หย่อนยานศีลธรรม ชอบนำเผด็จการ อภิบาลพวกพ้อง พี่น้องก้าวก่าย ไม่สบายตลอดปี เป็นลูกหนี้เต็มตัว ขาดการประสานงาน วิทยาการล้าหลัง หมดหวังกำลังใจ ขอเป็นพลังใจให้ท่านในการที่กำจัดบุคคลเหล่านี้ พบเรื่องดีๆ ให้รีบคิด พบคนดีๆ ให้รีบคบ พบโอกาสดีๆ ให้รีบคว้า ขอบคุณค่ะ